ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี FC ทั้งหลาย
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้ทั้งปู่ย่าตายายมานั่งฟังคลิป เซียนส่อง
<laughs> มาอีกแล้วที่พ่อมาสัมผัสกันอีกแล้ว
โอ้ยทำงานตามหน้าที่ตรงต่อเวลา
ค่ะพ่อ
สายมั่งเช่าบ้าง
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ <laughs>
มือจะเข้าลังมือกัดสวย
ปะปนกันไปตัวพ่อ
นั่นแหละโอ้ย ออกน้ำเหล็กน้ำเบอร์ก็โอ้ย
ได้อยู่ดิล่ะใคร
แขนอยู่มองเดียวเลขก็ได้
อยู่ดิเหรอพ่อมือวันพุธน่ะ
มันไปแขนอยู่หมองเดียวมันบ่กระจาย
โอ้ล็อกเก้าเซียนนั่นเด้เพิ่นเหมาทั้งล่าง4ตัวล่าง6ตัวพุ่นตัวหั่น
กันอะไรยังว่ามันบ่กระจายมันไปอยู่หมองเดียวยังวะ
โอ้ยก็ฮ้องเลขบนออก33วันนี้ เออ
แต่หัวเนาะ
36 35นี่ก็ไข่
ไป33
โอ้จังแม่นจะเป็นจังซั่น
มันมาถือรักเขาแห้งเนาะ
ค่ะ
เฮ้ย33มาแต่โอ้ยหามึงวะ
คือเขาอ่านผิดบ่พ่อ
จังเนี่ย พ่อว่าได้ยินที่แรกว่าบักฮาเอ้ยมันเป็นจังนอกมันคืออาทิตย์เป็นจังไรนอกวะ
<laughs> อืม33วันนี้นะ
มึงเอามาตัวเดียวมึงย่านเป็นอย่างนอกอะไรมึงเอามาทั้งสองตัวนอกอะไรวะ
จ้า
หัวเว้ย ตอนแรกเนี่ยขอขอนล่าสิดอก
นั่น <laughs>
ล่าวอยู่ไกลนี่เขามาตีนี่บ่ได้มีไฟซอยให้อยู่ผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เสียงหัว มาขอนล่าว
เอาอีกพ่อมื้อนี้เอาอีก
วีขามหัวไม่อยู่เลย
มื้อนี้เอาทั้งบนทั้งล่างสามไอ้ล่าง4ตัวล่าง6ตัวลดเด้อพ่อมื้อนี้
โอ้ยก็ว่าจังสั้นละจากมันสิได้หรือบ่ได้
<laughs> ใจอยากให้แตกเบิดทุกรางวัลพุ่นดอกติ
มาเบิดเนี่ย
ค่ะ
เห็นบ่น้อยมาออกมาว่านี่เบิด
แล้วมื้อนั้นออกบ่พ่อ
เมื่อออกคู่เดียวหรือจังไดหรือเลขวิ่งบ่ได้เบิ่งคัก
อืมแต่ว่ามื้อวานนี่มาเหมา
ออกหน่อยนะมื้อนั้น
ค่ะค่ะ
แล้วว่านี่ออกบัดสุดโตทั้ง86 80ดอกสองเทื่อ
ปาด
โอ้ยมัน เป็นจังใดล่ะเวลามันเป็นเวลาคือเป็นน้ำโลกมันเอียงมันหยังบ่จังวะ
<laughs>
มันก็ <laughs> ผิดพลาด
เอาสุด
แทนที่
มื้อนี้นี่ฮานอยนี่สิได้สองมื้อพุ่นนี่ไอ้สามมื้อพุ่นนี่นี่
ก็แม่นอยู่กับเฮาก็เอาพุลาไปฮอดวันศุกร์วันศุกร์ได้3มื้อเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์พุ่นแล้ว
3มื้อเนี่ย
อืม
อ๋อกินนี่คือเก่า
ค่ะ
กันบ่ออกมื้อแรกนี่ก็ไปออกมื้ออื่น
จ้าพ่อ
พวก FC โทรมา แถวบ้านน่ะเขาเจ้ามีเบอร์โทร
ค่ะ
มาเนี่ยผู้เฒ่าว่าซั่น น้อยมาเนี่ย
พุ่นน่ะ
โอ้ซื้อซุมื้อวานนี่ล่ะซื้อไปโลกกันเลยว่า
จ้า
ถ้ามันคือแหละถ้ามันคือห้ามขาออกเด้อก็เลยว่า
โอ้
ถือ80ไปขาออกมันออกอีกซะ08
<laughs>
โอ้ยมันว่า ก็เลยได้2เทื่อนึงว่าเนี่ยขนาดได้เทื่อที่3มันว่าโอ้ก็ดีแล้วก็เลยว่า
โอ้ได้ปานนั้นก็เอาแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยเอาไว้เนาะ ได้2เทื่อน้ำโพน้ำโพได้คนน่ะ
ค่ะ
ดวงดีแห้ง
แม่นอยู่พ่อ
จะได้กันได้2เทื่อนี่ก็บ่เบิ้ล2เทื่อนี่ก็พอแห้งอันนี้นี่โชคลาภ
ค่ะ แม่นอยู่พ่อ
มาเต็มๆเนี่ย บ่มีฟิวเลยได้มื้อนั้น
อืม
แต่ดวงดีปานนี่เนาะ
ได้สองเด้งพุ่นติ
เป็นยังไงล่ะล่ามื้อนั้น โอ้ยได้อยู่ แต่ว่าซื้อ4ตัวว่าได้14พุ่นว่า
โอ้ <laughs>
บ่ได้ซื้อทั้ง6พุ่นว่า6ตัวบ่ได้ซื้อซื้อแต่4เห็นว่า
ค่ะ
ใครยุนมาให้อยู่เพิ่นว่า ใครอยู่ดอกก็ได้ว่า
<laughs>
แต่ผู้เขาเจ้าเล่นเนาะเขาเจ้าเล่นส่วนมากเขาเจ้าเล่น ส่วนมากที่ไปทั้งหนังทั้งเก่าเสียนซื้อทั้งน้อยทั้งลาวนะ
อืม
เขาเจ้าที่ซื้อแต่เก่าเสียนส่วนมากคน กับหน้าแนวถามเมืองแถวโรงเรียนแถวนี่
ค่ะ
ผมก็เล่นได้เก่าเสียนเนี่ยแล้วนี่ผมก็บ่สนใจออกกะยาเขาเจ้าว่าเอา
อืม
เขาเจ้าว่าเก่าเสียนนั่งเทืองกับมาน้อยมาดู
จ้าจ้า
ขันบ่มาน้อยมันก็มาเล่าเขาเจ้าว่านะเนี่ยเขาเจ้าได้ยินมื้อเช้าก็ไปนั่งคุยกันเจ้าอยู่
ค่ะพ่อ
ผมเล่นผมก็เล่นได้เก้าเสียนท่านนี่แหละบ่เล่นอย่างอื่นเนี่ยว่าซั่นเขาว่าห่วย
อืมถ้าจับเก้าเซียนก็คือตามแต่เก้าเซียนอย่างเดียวเลยตี
แม่นเขาเจ้าสิซื้อน้อยก่อนเด้
ค่ะ
เขาเจ้าซื้อน้อยไปโลด5คูณ5ว่าซั่น
บ้าเอ้ย
ว่านี่เมียได้เอาผัวได้10 บาทเมียได้5 บาทเมียได้เทื่อเดียว
โอ้
ค่ารีดผ้าว่าสั่น
อืม
ได้ซื้อรอบเดียวก็เลยได้ว่าสั่น80ว่าสั่น
ค่ะ
ผัวว่าเฮ้ยข่อยนำถึงออกเทื่อเนี่ยเพิ่นว่า
อืม
ข่อยไปขา80ออกซื้อๆเพิ่นว่า
จ้า
กันข่อยบ่ขา80ข่อยได้3เทื่อคนใดเพิ่นว่าโอ้ย
โอ้คือพากันมานแท้นอ
พระเจ้าดวงดีเด้
จ้า
โซ่พระเจ้ามีไง
ค่ะพ่อ
นั่นแหละมันก็เลยนั่นมาก็ยังว่าจะอยู่กับโชคกับวาสนา
จ้า
นั่นแหละข้าสิได้บินมาคือเจ้านกนั่นมา
น่ะ
ข้าสิบ่ได้ก็บินเจยเจิดนี้นั่นแหละมันว่า
ค่ะพ่อ
อ้าวเว้ามามากแล้วเดี๋ยวพลธิดา
ให้เว้าเนี่ยต่อให้คุยแหน่
ได้แล้ว บางทีย่ำได้ก็บ่มีไผคุยนำเหงาบ่วะ
<laughs> มิดอีหลีพ่อช่วงนี้สิแม่นเพิ่นยากหน้าคือใดบุ
ไปเกี่ยวเขา เอาหลานอยู่เฮือนกับแม่นอยู่แต่ว่าก็ยากนำหลานแน่ลูกไปเกี่ยวเขาแน่มันก็เลยยาก
ค่ะ อ๋อบ่มีเวลาเลยติ
ซ่อมมือแล้วแต่งานพ่อนี่มือมีมือบ่มีมันก็นี่แหละย้อนว่ามันเขาย่ำเกี่ยวเขานี่ล่ะ
แม่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นก็เลยว่า มันเป็นบ่อนฮอตฮอตหอย จะให้เนี่ยนั่งพอได้ข้าวเขานะ
ค่ะ
ช่วงนี้อดเอาผลแล้วเดือนหน้า ยังไม่จะสีมือหวาขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก้าวหน้าขายเขาได้มือไหนก็มือนั่นล่ะ
ค่ะพ่อ
เศรษฐกิจมันก็ดีขึ้น กำลังซื้อก็ดีขึ้น
ค่ะ
ขายหยังก็พอได้ขาย
จ้าพ่อ
ช่วงนี้ก็ประหยัดไว้เอาเงินไปจ้างเกี่ยวเขาแน่
แม่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
ซื้อกับเขากับน้ำเลี้ยงซุ่มเกี่ยวแน่ขันบ่รถเกี่ยวก็ได้
ค่ะ
นั่นแหละ มันเป็นจังซั่นนี่ แต่ว่าก็คันมันบ่ไผบ่เกี่ยวเขาเอารถเกี่ยวก็เอาคนเกี่ยว คนเกี่ยวได้นี่เขากับพุ่นหัวมาแต่ประเทศลาวเขาจะมาเหมาเอาเป็นไรเป็นไร
โอ้
หน้าเจ้ามีจักไรมี4ไรตีมาไรละเท่านั้นเท่านี้ ไรละ1,500ว่า
เฮ็ดจั่งซั้นเลยติพ่อ
เมียมันจะว่าเกี่ยวบ้านนั้นไอ้โมหน้าจะเอาเขาเจ้ามาหลายๆคนเนาะ4-5 คน
ค่ะ
ตำบลหน้าทงนี่หาไร เขาเจ้าก็ไรละ1,500 1,500 1,500เป็นเท่าไรละบาท
โอ้ ทางอัน
ออกจากหน้าทงนี่ก็ไปทงนา
ค่ะ
ห่วยเขาเจ้าได้เงินหลายยึดแต่ละปีพวกลาวมาจิกเกี่ยวแถวอุบลนี่
อืมอยู่มันอยู่ใกล้กันติเนาะเขาก็เลยข้ามมาติ
เมียนขาม มาโหลดนะ แถวไอ้นี่ล่ะถ้าแถว พี่บูล แถวนี่ล่ะแถวพิบูลแถวช่องเม็กแถวหยังสิล่ะ
ค่ะ
เขมราฐจังซี่เขาเจ้ามาหากินแถวใกล้ๆนะ
จ้าพ่อ
เกี่ยวแล้วยามมื้อแลงเขาเจ้าก็ข้ามเมือ
อืม
จังซี่แหละมันก็ง่าย แต่ว่าตลาดเขมราฐนี่มีแต่คนลาวเด้อส่วนมากมาขาย
อืม
ถนนทางเดินเนี่ยเขมราฐนี่
ค่ะ
ถนนคนเดินนะ แหละมีแต่ลาวนี่เอาของมาขวมมาขาย
อืม
จากปูจากปลาจากอีหยังจากกุดจีจากเขียดจากหยังแล้วเจ้าขายยาม
จ้าพ่อ
เจ้าเอามากินแล้วมันก็บ่แซ่บคือเขียดไทยดอก
โอ้อีหลีบ่พ่อ
มันเมื่อกี้ก็ดอกถึงบ่รู้ว่านั่นอย่างนี้
โอ้มันเป็นหยังก็เป็นสันเนาะ
แข็งเจแดมันเป็นน้ำดิน
โอ
พิษดิน้กัน
โอ้
อันนี้ปวงสิกะคือจะกินอีฮอดดอกนี่บ่หวานบ่หยังนี่
ห่วยมันแม่นเขาเอาเห็ดปวกจีนแดงมาขายให้บ่
บ่แหละเฮ็ดคือกับบ้านเฮาแหละแต่มันบ่แซ่บบ่คือกันนะ
โอ้ตี
รสชาติมันไม่เหมือนกันกับบ้านเราไง
อืม
สังเกตง่ายๆแล้วว่าของทำมาจากฝั่งลาวบ่ว่าอิหยังก็อย่า ที่เป็นพวก สัตว์พวกหยังนี่มันบ่แซ่บคือว่าฝั่งบ้านเฮาเด้
โอ้อีหลีบ่พ่อ
ลองกินเบิ่งโลดกบก็ต่างกัน
โอ้หนูบ่เคยได้ยินเด้หนูบ่เคยกินนำหั่นล่ะวะ
พวกกบพวกอิหยังก็อย่าแต่ว่าปลาแม่น้ำโขงก็แซ่บอยู่แล้ววะมันก็อยู่นี่เนาะ
มันก็น้ำอันเดียว
แม่น้ำมันเดียวกัน แต่ว่าถ้ามาจากในป่าอิหยังนี่พวกหน่อไม้พวก
<laughs>
เห็ดปวกเห็ดขอนแห้งจางนี่โอ้ยบ่จะกินยังไงแหละ
อืมเป็นจั่งซั้นติ
สดเข้าไปคำแรกนี่ฮู้ทันทีเลยว่าบ่เห็ดลาวนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะปรุงให้เฮ็ดให้มันแซ่บบาดนอกจากใส่ชูรสได้หลาย
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแหล้ว
เนี่ยนั่นแหละนั่นแหละ ต้องปรุงให้แบบ ฝีมือนะมันจังสิแซ่บ
ค่ะ
อันบ้านเฮาเนาะแกงเป็นพวกลวกๆนี่ ต้มหม้อขึ้นฟดลวงๆๆเห็ดลงกินผักติ้วลงผักอีตูลงปลาแดกลงเท่านั้นก็แซ่บเด้
แม่นอยู่พ่อ
บ้านเฮามัน จังว่าโอ้ยเกิดในแผ่นดินไทยนี่มันดีละบุญหลาย
อืมโอ้สิแม่นอันเวลาหนูไปซื้ออยู่ตอนตะกี้อยู่กรุงเทพน่ะไปซื้อมาแกงเฮ็ดจั่งใดมันคือบ่แซ่บคืออยู่บ้านน้อสิแม่นเขาเอาเห็ดซุมนี้บ่มาขายซั้นเดะ
บุญ แน่เห็นมาแต่ลาวเนี่ยมาแต่เขมรเนี่ยบ่คือบ้านเฮาเด้
โอ้อยู่บ้านนั่นล่ะคือว่านั่นล่ะใส่แต่ปลาแดกกับอันผักติ้วซื่อก็แซ่บบัดนี้
เนี่ย มาจากลาวจากเขมร จากกัมพูชาบ่จาก พม่าไปแต่แล้วไกลๆเนาะ
ค่ะค่ะ
มาที่ผลบ่แซ่บดอกมันคือบ้านเฮา
จ้าพ่อ
เห็นบ่คือจังผลไม้ที่บ้านเฮาไปขายทั่วโลกเนาะส่งออกไป
จ้า
ประเทศได้ส่งเขามาขายน้ำได้น้ำบ้านเฮาไม่ให้กินนี่ อย่างไรก็มี กล้วยเขมรกล้วยเขมรหน่วยใหญ่ๆ
จ้า
เขียวๆน่ะปาดกินถึงบ่เสียจังเม็ด
อืม
กินแบบอิ่มแม่นอยู่กินเอาใส่แบบเอาอิ่มเป็นใหญ่นะ
ค่ะ
นั่นแหละ อ้าวเข้าเรื่องคุยมาโดนแล้ว
ถือไข่แล้วเหรอเฮ้านะ
ให้ก็ให้ไปเลยเด้อสิเอ้ยให้ก็จะให้แห้งหลายให้ค่อยๆบ่เป็นหยังดอกรับได้อยู่ครับ
12 นาทีแล้ว ค่ะพ่อ
ให้ค่อยๆนะครับเด้ออย่าให้แห้งนะครับเด้อ วันนี้รับบวกน้อยวันที่5บ่
15ค่ะพ่อ
อ้าวบ่วันที่5บ่
บอดี15นี่มือนี้ลอยกระทงนี่มือนี่
โอ้ สัมพ่อ
เป็นยังล่ะพ่อ
ลืมใส่เลขหนึ่งนี่สิ
โอ้ เขียนไว้ลืมใส่เลขหนึ่งสมบอก
บอกไปเสร็จแล้วพ่อดิหัว วันนี้ เลขเด่นเลขวิ่ง9กับ0
เด่นวิ่ง9กับ0ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตจับ6ตัวเด้อ
ค่ะพ่อ
6คู่ จะไม่หักมันออกนะจะเอาสูตรเต็มไปเลยนะ
ค่ะค่ะ
นี่เป็นหยังคือมักไปออกอยู่ปลายดาบหวนเนี่ย
อืมเอาจับมาลองเบิ่งพ่อ
จะมาลองเมืองนอก
ค่ะ
เพิ่มขึ้น2ตัวเช่นน่ะ เพิ่มขึ้น2คู่เช่นน่ะ
ค่ะ
9ก็มี93 94 95
93 94 95
03 04 05
03 04 05
จับ3ตัว
ค่ะ
493
493
403
403
เดี๋ยว3มันก็ยังติดอยู่ตัวเนาะ
ค่ะพ่อ
ถ้าถูกนี่แม่มา3ตัวนี่แม่ไม่ได้ห้องดังไง
อืมมาเนี่ยแม่สาธุสาธุ
และก็ไปที่ทัวร์กัน
ตัวกันค่ะ
วันนี้มี75 76 65
75 76 65ค่ะ
และไปที่บีบ้าพาเพลิน
ผีบ้าพาเพลินค่ะ
บีบ้าพาเพลินวันนี้
อืม
เอาไปอะไรบ้าง ไปดีไหม มี42 23 34
42 23 34ค่ะ
ที่บากงามอยู่ ที่บากติด3ทั้งสองคู่
ติดสามคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
3ครับคู่ก็ลง3 บาทนี่เก้าเสียนได้บาทนี่
ค่ะ
เก้าเสียนก็ติดมันสิลง3คือเก่าบ่นี่02 03 04
02 03 04
12 13 14
12 13 14
22 23 24
22 23 24ค่ะ
แต่ยังบ่ยอมมี3อยู่ยังมาทั้งมา3คู่
โอ้ยังติดสามตี
ติด3คือเก่าได้เลย
เป็นสามยัง30นี่บ่หรือ34หรือ32
พอหามันออก14เนาะ
แม่นจ้ะพ่อ
มันออก14ถ้ามันลดแต้มมันก็จะเหลือ13อีกตัว
ตัวเท่านั้นแล้ว
แ
<laughs> บ่13กับ 34นี่ล่ะเอ้า
ยังหมดแล้ว แค่นี้แหละอยู่ประมาณนี้แหละ
มันออกเอียงก่อมันออก41บ่ หรือ14หรือพ่อ
มันออก14 1433
โอ้433นั่น34ติดกันเป็นไปได้อยู่ดิ มันติดกันมันมักสิออกมาดิหาลางเที่ยหวา
มากอดข้อกันที
จ้า
นั่นละ เลขงามมีดอกเลขมันโมนี้เลขเก่าไหม
ค่ะ
มันโมไปไกล นั่นแหละมันคือที่ส่งอยู่มันนี่
เทิง
เลขมันติดสามเบิดอยู่
มื้อแลงนี่เทิงสิได้จอบซ่อมดิเพราะว่าหยังตีมันสิออกก่อนไทยแม่นบ่มื้ออื่นไทยแล้วดิบาดนี่สิได้จอบมันนี่มื้อแลงนี่
ห้วยคันไทยคันเลขไทยมาเนี่ยคันติดเก้าติดศูนย์นี่มันก็ไปไทยไปเอาเวลามาติดเก้าติดศูนย์นี่มันก็ไปไทยคือเก่าเลขนี่มันแต่
ค่ะพ่อ
เพราะว่าเลขเก้าเลขศูนย์นี่มันทยอยทยอยมันเริ่มมาเลยนี่
อืมแม่นอยู่พ่อ
มันเริ่มทยอยทยอยมาเห็นบ่ใกล้มือปั๊บเห็นโผล่มาเลยเขาจะบอก
อืม
เสนอหน้ามาโหลดปึ๊บโหลดนะมันเป็นเลขเด่นโหลดนะ
เสนอหน้าติ
ถือว่า แต่หลายงวดหลายอย่างคือบ่เห็นมาจากเถื่อเก้ากับศูนย์นี่มายาก
ค่ะพ่อ
มันมื้อนี้มันเสนอหน้ามาแล้วจะย่อยจะย่อยมา มันสิไหวมันสิยังยางยาวอยู่บ่
อืมเห็นมาโลดนะ
มันสิยางยาวอยู่บ่เลขเก้ากับเลขศูนย์นี่เนาะ
ต้องท่าเบิ่งมื้อแลงก่อนแหล้ว
เบิ่งกันเห็นมันนี่ละบ่เกิน2 ทุ่มดอก
ค่ะ
2 ทุ่มครึ่ง
<laughs> 2 ทุ่มครึ่งก็เห็นดอกพ่อ
บ่พอเครื่องอันอยู่บ้านพ่ออันเบิ่ง 2 ทุ่ม 25 นาทีออกเสร็จเรียบร้อย
โอ้เอ้าทางนั้นไวกว่าบ่น้อ หรือแม่น
มัน
หนูเบิ่งทางโทรศัพท์มันก็เลยช้าบ่
กับโทรศัพท์นั่นล่ะ แต่ทางบ้านพ่อมันจะได้เปรียบแน่คือเน็ตมันเร็วกว่ากันมั้ง
อืมอยู่ไกลติ
เนี่ยเน็ตมันเร็วกว่า
ก็ประมาณนั้นล่ะประมาณว่าอั่น2 ทุ่มครึ่งก็รู้ผลหยังสินะ
เน็ตมันสวดพอเบื้องนางเบื้องสู้
ค่ะ
2 ทุ่มบางเทื่อก็23บางเทื่อก็25สินะบ่เกินนะ
อืมประมาณนั้นเนาะพ่อเนาะ
ประมาณนั้นแหละ ตั้งคุณอาจจะเบิ่งมันบ่คือกันดอกเบิ่งเลขใหญ่ก็ยังบ่คือกันเนาะ
ค่ะพ่อ
บางบอนก็ออกแจ้มันเว้นถุนบางอ่อนบอนกันค่ำยังออก
จ้า
ยังมันเป็นจังไดกองสลากมองเดียวกันอยู่ก็ได้
<laughs>
ทีนี้ก็ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยวันนี้เด่นวิ่งรูด8กับ6
8กับ6ค่ะ
80 82 84
จับคู่80 82 84
60 62 64
60 62 64
เนี่ย กันไปที่024
กัน024ค่ะ
บอกไว้เลยว่า3 วันรวด
โอ้ย กินยาวๆเลยตัวนี้
ย่าหอนเลย3 มื้อรวดแล้วซ่อมมึงที่บ่เสือ สถิติมันเป็นสั้น
ค่ะ
ถ้าวันไหนมันออกน้อยวันต่อมามันก็จะออกหลายคู่
ค่ะพ่อ
อันนั้นเป็นสันนี้ส่วนมากซ่อมเบิ่งนี่ พวกพอด2 มื้อ 3 มื้อให้จังได้
ก็ดีตัว
บัดเทื่อเลขไทยเลขกันยังคือบ่เป็นแบบนี้เนาะ
<laughs>
เอามันเจ็ดเดียวมันคุ้ม 2-3 งวดไปเลยเนาะ
จ้าพ่อ
<laughs> ก็ดีๆไปเนาะ อะ ฮัลโหล
จ้าฟังอยู่จ้าพ่อ
มันก็เป็นกระพริบกระพริบ
มันเป็นจังใด
มันโซ่หลักฐานพลิบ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 อยู่โทรศัพท์เสียหรอพ่อ
เอ้ยบ่แม่นแบตพ่อสิเบิดบ่
บ้าเจ็บอยู่
<laughs>
เอาแค่ทีนี้ก็เหลือรถพามา
เลขรถพามาค่ะ
นี่รถพามาวันนี้สวยงามไปตามท้องเรื่อง
ค่ะพ่อ
สวยจริง
อืมคือสีงามแห้งสนอบัดนี้
ๆรถรุ่นใหม่ด้วย
โอ้
มาเติมลม ลมอ่อน9779
9779โอ้งามอีหลีตัวล่ะ
เห็นบ่ ว่า มันงามสวยจังว่างามเนาะมันบ่เคยเห็นได้เลขมีแต่เห็นรถยนต์เนาะ
สวยงามจริงๆค่ะ
ก็เลยถามว่าได้เลขมันจังไดมันคืองามที่เลขรถ โอ้ไปจองเอาเจ้าข้านมา
โอ้
ซื้อรถซื้อ ไปจองป้ายทะเบียนไว้ก่อนจึงไปซื้อรถจังซี่นะ
อืมจ้าพ่อ
โอ้จังซี่ก็มีบ่ว้ายมีแล้วเนาะอันว่า ก็เสียหลายบาทอยู่ได้แหล้วมันว่าพ่อใหญ่มันว่า
<laughs> อันละประเด็น
โอ้ เอาธรรมดาแหละอยากได้เลขงามกันเลยว่ะ ก็เสียเงินให้เขาตัวกันเลยว่ะ
ค่ะพ่อ
เขาทาไว้ว่ะ เลขงามมีดีเลขรถคัน พอจะถามซื้อไปแล้วเขาซื้อมาใหม่อยู่ อันเก่าเนี่ยโอ้ยมาขายพ่อใหญ่ไว้ อ้าวดูนี่ละนี่มันออกอยู่นี่ละ
ค่ะพ่อ
FC ก็ได้พากันสังเกตเอาให้เป็นแนวทาง มากตัวใดก็จัดมันไป ตัวใดมาว่ากับขวมันไป
ค่ะ
ถ้ามันออกก็ไปที่ห้องนี่ละบาทนี่
อืม
<laughs> เรียกก็บ่ถือ เรียกตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งมาเดี๋ยว <laughs> ปฏิว่า อยู่กับดวงอย่างนี้ตัวนี่สิว่าเด้ FC ก็ได้พวกเขามาเบิ่งมาฟังคลิปนี้ก็เขามาก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อซอยกันทำมาหากิน อันละ เขามาก็ขอให้มีโชค ให้มีโชคมีไส้มื้อแลงก็ขอให้มันมา ให้มีเงิน ให้ได้เงินได้ทองใส่กัน ทุกคนเด้อ FC ก็ได้สาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ